สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ มาแล้วครับอืม ทุกท่าน กำลังรับชมรับฟังกับทางช่องศรัทธามา ปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คำเตือนก่อนนะครับ ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้นโฆษณา มีแต่โฆษณาที่ทาง YouTube เท่านั้น และก็ supporter นะครับที่เป็นกำลังใจกันเรื่อยๆมาตลอดมาเลยแหละนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โชคดีมีชัยนะ ย้ำเตือนนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทุกคนทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ และพินิจวิเคราะห์ไปด้วยนะครับ ผมไม่ยืนยัน นะว่าจะมาหรือไม่มา ผมไม่เคยฟันธงนะครับ ว่าจะมาหรือไม่มานะครับ เพียงแต่ วิธีการที่ผม คิดและก็วิเคราะห์ออกมาเนี่ยนะครับ น่าจะเกิดผลดีนะครับ ก็นำมาให้รับชมรับฟังกันเนาะ ถ้ามีแนวทางของตัวเองก็ใช้ของตัวเองเป็นหลักได้เลย นี่สำหรับคลิปนี้ครับงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยายนนะครับ หนึ่งกันยายนนี่ออกตรงกับวันศุกร์อ่านะออกตรงกับวันศุกร์ เราจะมาเปิด หัวกันด้วย ล่างครับ ล่างครับผม นั่นก็คือ เด่นครับ เด่นหกตัวที่มาพร้อมกับคู่ดับนะฮะ นี่ล่ะ มาพร้อมกับคู่ดับ สิบหกคู่นั่นเอง คืนชีพมาแล้วนะผมบอกแล้วไงทุกคนนะหลุดได้ไม่เกินหนึ่งงวดแล้วครับติดต่อกันเนี่ย เขาหลุดติดต่อกันไม่เกินหนึ่งงวดจริงๆนะครับ อืมสำหรับ เด่นล่างของเราเดี๋ยวหาดูก่อน เล่มไหนนะ นี่หรือเปล่า งวดที่แล้วก็มาครับแล้วก็มาเลขคี่ด้วยตาม ตามที่เราได้บอกไว้ทุกคนมันอยู่เล่มไหนครับ <laughs> อยู่เล่มไหนทุกคน ทุกคนทุกท่าน ผมจะไม่ค่อยเตรียมข้อมูลหรอกครับ เดี๋ยวเรียวกันไปเลย ฟึบฟึบฟึบ นะครับไปแล้ว ว่าจะเขียนใส่เล่มใหม่อยู่แต่โอ้ ยังดีกว่า เนาะ งวดที่แล้วนี่เข้านะทุกคนนะ แต่มันมันไม่ได้ไปเข้าตัวเด่นไม่ได้ไปเข้าตัวที่เราเล็งไว้มันไปเข้าอีกตัวเนี่ยมันเข้าตรงๆครับเข้าตรงๆหลายงวดแล้วนะครับ เห็นไหมเด่นตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเข้าเข้าจริงหรือเปล่า ตรงๆครับหกเจ็ดเลย นะ อืม ผมเขียนไม่หมดนะครับมันหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าเราก็มาวิเคราะห์กันแค่นั้นแหละไม่มีใคร อยู่เหนือความจริงไปได้นะครับเพราะผมไม่เคยแก้อยู่แล้วอืม อืม เข้าตัวกัน นะครับหกเจ็ดเนี่ยตัวนี้เห็นไหม ตรงๆเลยครับ เนี่ยแล้วก็มีเลขคี่นะครับเลขเจ็ด เสียดายเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้เราจะมาทำตัวนี้ครับเนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละชุดเนี้ย มาทำชุดเนี้ย เราจะมาทำชุดนี้ ชุดนี้เนี่ยเคยเข้าสามไอ้เคยเข้ามาครบเนี่ยสูงสุดห้างวดเนาะแล้วก็หลุดไปงวดก่อนนู้นหลุดนะฮะงวดที่เบิ้ลหนึ่งเนี่ยหลุดแล้วทีเนี้ย ก็คือตัวนี้ถ้ามาหนึ่งตัวก็คือจบดู เราก็พิกัดไปที่เจ็ดเก้าใช่ไหม โอ้โหออกเจ็ดหกหกเจ็ดเก้ากับหัว อืมแต่ยังไงก็นี่นี่ค้ำอยู่ นะครับ อันนี้ คือแผ่นเนี้ยหน้าเนี้ยผมจะทำให้เสร็จภายในคลิปนี้เลย อ่านะครับสถิติก็ตามนี้เลยนี่งวดที่เขาหลุดเห็นไหม นี่ งวดที่เขาหลุด กลับมาเข้าอีกแล้วครับ ชื่นใจมากนะทุกคนดูสถิติการมาครบสิ เห็นไหมล่ะงวดได้ออกหลุดห้าห้าใช่ไหมเพื่อนแล้วกดมาปุ๊บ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 มาตัวเดียวปุ๊บ หลุดมา แล้วผมพิกัดว่าหลักหน่วย เต็มเต็มไหมครับ มาหลักหน่วยไหม อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ผมถามว่าใครโชคดีจากสูตรนี้นะครับ ใครรอสูตรนี้พิมพ์คอมเมนต์เข้ามากำลังใจนะครับ นี่เป็นไง คือ ทุกท่านบางท่านอาจจะเคยดูมาแบบว่า ฉันจะต้องรอสรุปมันต้องมาแบบสรุปไม่ใช่นะครับ ผมทำเนี่ยแต่ละสูตรเนี่ยผมตั้งใจนะครับก็คืออยากให้มันเกิดประโยชน์แก่ทุกท่านเลยบางคนก็ชอบสูตรนี้สูตรนี้ก็เลือกรับชมรับฟังไปเนาะอ่า สุดๆอะถ้าสูตรนี้แล้วก็ถ้าถ้าเป็นบนก็จะเป็น เอ แปด แล้วก็เด่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับถ้าสองสูตรนั้นมาเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วคือ ยังไงก็ตามแต่เราจะอิงตัวเด่นอยู่แล้ว นะครับ <coughs> อืมโอ้โหบาง บางที่ยังไม่ได้อัปเดตผลเลย โอ้ อะไร ทุกคนเลย หกเจ็ด นี่ แล้วก็มาหลักหน่วย ตามที่เราได้คาดไว้ เออโห ทุกคน ดูดิ ดู ถ้าเข้าเนี่ย ไม่มีงวดไหนที่หลุดจากหลักหน่วยเลยนะ ฟังดีๆนะครับ บางคนเห็นบอกว่าตัวเด่นตัวเด่นเนี่ย เปิดข้ามครับ เขาไม่สนใจกันหรอกส่วนใหญ่ นะ อืม เราไม่ต้องอยู่ในส่วนใหญ่ แต่เราอยู่ส่วนที่โชคดีแล้วกัน นี่เป็นไง นี่ครับ เห็นไหม นี่ วันนี้ก็จะสุด สุดแผ่นนี้แล้ว ก็จะไปเริ่มแผ่นใหม่ เอ้ย เล่มใหม่ หมดแล้วเล่มนี้นะครับ อืม มาดูวันนี้กัน มันได้คู่ดับด้วยนะ เออ นะครับ แปด โอ้ ยังไม่เคยได้แปดนานเลยนะ แปด เก้า บวกสองเนาะ เก้า บวกสองเป็นหนึ่ง บวกสอง หนึ่ง บวกสองเป็น เอ้า เป็นสาม สามสิ อืม ห้า เจ็ด ว้าว แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อ่ะ ทุกคนคิดว่าจะมาหลักหน่วยหรือมาหลักสิบ ผมลุ้นมาครบ อ่ะ ผมให้หน่วยแล้วกัน เฮ้ย ไม่เอา ผมเล็งไปที่หลักสิบ อืม ผมเล็งไปที่หลักสิบครับ เพราะว่าเขาเว้นหลักสิบมาสองงวดเลยไง ใช่ไหม เนี่ย มีโอกาสมาครบ ทุกคนดูนี่นะ นะ ทีนี้เราก็จะมาเล่มใหญ่เลยทีนี้ เล่มที่เราสรุปกันนะ ผมก็จะทำแบบนี้ประจำนะ มาดูคู่ดับกันครับ บางคนก็จบตั้งแต่สูตรนี้เลยนะ ผมบอกตรงๆเลย คู่ดับก่อน อืม ตัวไหนบ้างเนี่ย เพราะว่าเราไม่เคยได้ชุดนี้เลยนะ ไม่เคยได้ชุดแบบนี้เลยนะ ที่เราคำนวณกันเนี่ย ก็จะมีตัวไหนบ้าง งวดที่แล้วก็คู่ดับอยู่นะ เห็นไหม สิบหกคู่ตรงคู่ดับ มีศูนย์ สอง สี่ หก โอ้เลขคู่ทั้งนั้นเลย เออ นะทุกคน จะมีตัวนี้เลย ผมต้องคอยดูโทรศัพท์ไปด้วยมันดับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อ๋อ ยังไง ศูนย์ หกศูนย์ สอง สองสี่ สี่สอง สองหก หกสอง สี่หก โอ้ แย่มากเลยปากกา หกสี่อ่า นี่นะ ทีนี้มาดูตัวที่ประกบแบบนี้ ลุ้นมากนะครับ วันที่หนึ่งกันยาเนี่ย จะมานี้ทุกคนมา แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด นะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามห้า สามเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ด ทุกคนรู้ไหม พอผมคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ผมเดาไว้ก่อนเลยแบบไม่ต้องคิดอะไร ที่มันจะดัง ที่คาดว่าน่าจะดังนะ ของงวดวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ผมว่าสามคู่นี้จะดังทุกคนคอยดูนะ แปดเก้า หนึ่งสาม แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เนี่ย เนี่ยคอยดูวันที่หนึ่งกันยานะ ทุกคนว่าจะดังไหมล่ะ เออ นี่คือแค่ผมคิดนะครับ แค่ผมคิดแล้วก็ดูจาก ลักษณะแหละ มันจะ มันจะเป็นแบบนี้ประจำ <laughs> อืม <coughs> มา ทีนี้ เขียน ตัวเบิ้ลไปด้วย หนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า แปดแปด มันจะถ้าจะตัดเนาะตัดตัวนี้ ตัดตัดตัวนี้ น่าจะเหลือแค่นี้หนึ่งสองสามสี่พูดถึงเบิ้ลนะครับถ้าเป็นเบิ้ลก็น่าจะเป็นสี่คู่นี้ เออเบิ้ล ถ้าจะตัดก็เหมือนเดิมครับ ตัดแปด ถ้าลองมาอีกก็คือตัดเจ็ด ผมก็ไม่แนะนำนะแต่มันก็จะมีบางท่านก็มีอยู่ในหัวแล้วแหละอาจจะตัดตัดตัวไหนมันเยอะจังนี่ครับตัดแบบนี้มันจะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถ้าเป็นดังก็จะเหลือแค่หนึ่ง สามที่จะเป็นเลขดัง เออถ้าตัดตัวนี้ออกน่าจะเหลือแค่หนึ่ง สามที่เป็นเลขดังทีเนี้ย นี่ เหมือนเดิมครับ นี่ น่าจะมีเลขคี่ครับ ไม่รู้จะเลขคี่ทั้งสองตัวหรือว่าเลขคี่ตัวเดียวนะครับไม่รู้ ที่ผมทายแบบนี้หลุดแค่สองครั้งครับปีนี้นะครับปีหกหกครั้งแรกก็คือที่ออกห้าห้านั่นหลุดผมทายว่าจะมีเลขคู่ออกห้าห้านะครับและก็งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งผมทายว่าจะมีเลขคู่มันก็ออกหนึ่งหนึ่งนะครับที่ผมทายหลุดคืองวดที่ออกเบิ้ลทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมาเลขคี่ งวดนี้งวดงวดล่าสุดนี่ก็ออกหกเจ็ดตามนั้นเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมย้ำย้ำว่า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แปดนะ น่าจะมาในส่วนของหลักสิบ แต่ไหลมาหลักหน่วยเยอะมาก ผมเฮ้ยอ่าน่าจะมาในหลักสิบเพราะผมเดานะครับเดาทิศทางเดาสูตรการเดินของ อ่าผลสลากกับสูตรว่ามันอยู่ในลักษณะไหนและก็มาพูดให้ทุกคนทุกคนฟังนะครับขอให้โชคดีมีชัยครับฝากระยะปรากฏตามกด subscribe ให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดด้วยโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณสวัสดีครับผม เนี่ย